ขออนุญาตถามเรื่องที่เกิดขึ้นเลยเนาะแบบมันเป็นยังไงกับตัวเรา
ครับผม
มันใช่คลิปเราจริงๆไหมเป็นภาพหลุดออกมาจริง
ได้ครับ ก็จริงๆจริงๆหลายคนอาจจะสงสัยเพราะว่าในในแชทเฟซแบบทักกันมาเยอะมากพี่เป็นร้อยเป็นคนเป็นพันคนเลยครับก็จะบอกว่าจริงๆนั้นเป็นรูปเราจริงๆ
ๆอ่าครับผม ครับผม
ครับแล้วก็เป็นเป็นรูปที่แบบโอ้โหตั้งแต่ก่อนก่อนหน้าประกวด
ครับผม
นานมากแล้วครับก็เลยเออเราคือเราไม่เราไม่รู้เนาะว่าเราจะเข้ามาอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นรูปที่แบบว่านานมากๆแล้วก็เอออย่าไปดูมันเลยฮะจริงๆแล้วมันมันรูปตอนเด็กอะครับถ้าอยากดูมาดูตอนนี้ดีกว่านะครับก็เลย
ไม่ มันหลุดมันหลุด
ก็เลย
มาได้ยังไงคะ
ออกมาได้ยังไงหลายคนสงสัยอะ
เออไม่ไม่ขอพูดถึงเรื่องเรื่องหลุดดีกว่านะครับก็ก็ขอให้มันเป็นแบบว่าเรื่องเป็นบทเรียนที่ผ่านพ้นไปแล้วว่าเรารู้สึกว่าเออเราต้องทำตัวตัวยังไงให้ดีขึ้นแล้วเราก็อยู่กับตรงนี้ยังไงอะไรมากกว่าแล้วก็อยากจะให้คนเราคนแบบมองที่ผลงานเราอะไรเงี้ยครับว่าว่าเออเรามีเพลงออกมาเราเออจริงๆจริงๆต้องขอบคุณด้วยนะพี่ผมผมไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบเป็นข่าวอะไรขนาดนี้ครับเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองไม่ได้แบบว่าดังแล้วไงเราคือเราคนธรรมดาทั่วไปคนหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
แต่จริงๆเราทราบสาเหตุคนปล่อยหรือว่าทราบสาเหตุที่หลุดมาใช่ไหม
จริงๆจริงๆขอไม่พูดดีกว่าครับจริงๆขอไม่พูดดีกว่าขอขอขอบคุณมากๆโดยส่วนตัวเอาจริงๆเลยนะครับส่วนตัวไม่ได้มีความแบบว่าตกใจอะไรมากมายครับส่วนตัวก็รู้ว่าอ๋อก็เป็นก็เป็นรูปหลุดอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งแรกที่ที่กังวลก็คืออาจจะว่าที่บ้านจะว่ายังไงหรือว่าอะไรแล้วก็คือจากเหตุการณ์นี้มันทำให้เรารู้สึกว่า
เห็นรูปนี้เรารู้สึกยังไงบ้างคะ
เรามีหลังคาบ้านที่แข็งแรงมากเลยนะครับพี่เราคุณพ่อคุณแม่ผมโอเคแล้วก็อยู่ข้างกันตลอดแล้วเรารู้ว่าใครรักเราจริงบ้างขอบคุณที่ค่ายด้วยขอบคุณ ไอ แอม ด้วยนะครับตอนนี้ผมย้ายอยู่ค่าย ไอ แอม แล้วนะครับก็ขอบคุณทางค่ายขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนที่ที่ที่เข้าใจเราที่ที่เป็นห่วงเราที่เอ่อออกมาแบบว่าพูดคุยอะไรนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณพี่ๆศิลปินทุกคนในค่ายส่งมาพี่สงกรานต์ส่งอะไรขอบคุณมากๆจริงๆครับ
กับภาพที่หลุดออกมามันมีผลกระทบ
มีคนตั้งใจที่จะ discredit เราไหมคะ
เอ่อไม่ไม่ขอพูดอย่างนั้นดีกว่าครับก็คือเป็นเรื่องที่เป็นแบบว่าเป็นบทเรียนเราอะครับเป็นบทเรียนเราแล้วก็เอ่อ มันจะไม่มีอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ขอขอบคุณ
มันมีผลกระทบยังไงบ้างไหมคะกับมันผลกระทบมาถึงตัวเรายังไงบ้างหลังจาก
ได้
เรื่องงาน
พอมี
ผลกระทบเรื่องงานใช่ไหมครับจริงๆส่วนตัวผมยังตั้งใจทำงานทุกชิ้นเต็มที่นะครับแล้วก็ทางผู้ใหญ่ทุกคนก็ยังให้ยังให้ความแบบว่าเอ็นดูยังให้โอกาสเราที่จะทำงานเต็มที่ทุกอย่างจริงๆต้องขอบคุณมากๆจริง ไอ แอม
ตอนนี้ภาพมันอาจจะยังติดตามเน็ตตามอะไรอยู่เรา
ใช่ก็คือยังภาพคือทุกวันนี้เราก็
อายไหมฮะเขินไหมหรือว่า
เราก็แบบว่าจริงๆอะพี่ทีมงานเขาจะบอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องเรื่องใหญ่อะไรมากมายแค่แค่มึงอายเฉยๆแค่นั้นเองเลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบว่าก็ก็โอเคอะไรเงี้ยครับ
ย้อนกลับ
ไม่ได้ต้องถึงขั้นดำเนินคดีตาม